อืม
แกแกออกแบบให้ครับเพราะว่าแกส่งขายอยู่ที่ฝรั่งเศส
อื
ก็จะเป็น
ม
ครับ พวกเกี่ยวกับการสอนออกแบบ เป็นบรรจุภัณฑ์
อืม
ก็ตอนนี้เรากำลังทำ ปักแซวเสร็จแล้วปุ๊บเราก็เอาน้ำยางน้ำยางพารานะครับเป็นเป็นเคมีภัณฑ์นะแต่ว่ามันเป็น ใส่กับข้าวอะไรได้หมดนะครับไม่ไม่เป็นสารเคมีแต่มันเป็นแบบเขาพัฒนา สูตรขึ้นมานะครับแล้วก็ทำเป็นกระเป๋า นะครับทำเป็นกระเป๋าตอนนี้เรากำลังอยู่ในระหว่างที่กำลังพัฒนา พอเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ไปขึ้นรูปเป็นกระเป๋ามันก็จะเป็นกันฝนได้เลย
อ
ครับกันฝนืได้
ม
อันนี้มันเป็นไปได้ไหมอาจารย์ว่า ว่าสมมติว่าเราเราเราจะไปเอาเสื้อ อะไรก็ได้ที่มันราคาไม่แพง ไม่มีลวดลายแล้วเอามาเป็นของเราแล้วเรามาเพิ่มลวดลายของเราลงไป แล้วก็
ก็มันก็จะมีพวกลวดลายที่มันร่วมสมัยได้
อ่า
นะครับแต่ว่าอันนี้เราจะคงทั้งร่วมสมัยแล้วก็แบบดั้งเดิมไว้ เช่นลายดั้งเดิมเราจะพยายามอนุรักษ์ไว้ว่าดั้งเดิมมันจะเป็นต่อยอดเป็นลายของ
เจาะตลาดมาหรือยังว่าทำไมต้องเป็นเสื้อมาห้อมด้วย
อ๋ออันนี้คือเสื้อมอห้อมเนี่ยเป็นเสื้อตลาด
อืม
ครับเราวิเคราะห์แล้วว่าเสื้อมอห้อมเนี่ยเป็นเป็นเสื้อที่ทุก
อืม
เมื่อลงลายไปแล้วมันน่าจะ
ใช่ มันมันขึ้น
สร้างมูลค่าได้มากกว่าอย่างอื่นที่เรา
ครับ ใช่ครับ
อืม
มองเห็นใช่ไหม
ใช่ มันใกล้เคียงกับสีดำด้วย
เออ เพราะเราเพราะเราเพราะเราเห็นว่าเออเออใช่มันมันมันใกล้กับเสื้อปุยด้วยนะรูปแบบ
ใช่ครับ ครับ
pattern เดิมของเขา
อืม
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวนี้มันมาเป็นเกษตรแบบพอเพียงแล้วก็คนเริ่มใส่มะฮ่อมเยอะเนาะแต่เป็นแบบมะฮ่อมแบบไม่มีลายอะไรอ่ะ
ใช่ ครับ
ถ้าแบบนี้มันน่าจะ
แต่แต่ว่าทีแรกทีแรกผมผมจะจะใช้วิธีการคือผมให้เขาทำไปเลย
น่าจะ
ผมไม่ได้บอกนะว่าให้เขาทำลายไหน ผมให้เขาทำไปเลยเอามาห้อมมา มีรูปอยู่เคยให้แฟนดูอยู่แฟนบอก <laughs> มันเป็นแบบแบบธรรมดามากเลยแต่นี้ผมก็เลยเอาจุดเด่นของแต่ละลายอะครับมาว่าจุดนี้เป็นจุดเด่นจุดนี้เป็นจุดเด่นแต่อันนี้เป็นซีรีส์ซีรีส์นี้เป็นซีรีส์แรกของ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 รอบนี้ครับซีรีส์ต่อไปก็จะเป็นนำลายเอาลายดั้งเดิมอะครับก็จะเป็น
อ่าฮะ
อืม
ลาย อ่าตัวตะขาบ มาใส่มาใส่ข้างๆนะครับ
อ่าลายตะขาบ
อืม
ลายตะขาบมาใส่แล้วก็คอนี้ก็จะเป็นหางตะกรวดครับมาใส่รอบนะครับก็จะเป็นซีรีส์ซีรีส์ไปนะครับแล้วก็เราก็จะเอาลายสมัยใหม่เช่นลายนกลายนกยูงอะไรเงี้ยครับมีใส่เข้ามาลายดอกไม้ที่เป็นช่อดอกไม้
มันจะเยอะไปไหมคะ
อืม
ก็อาจจะอาจจะปรับปรับเป็นเล็กๆน้อยๆไปนะครับแต่ว่าไม่ไม่แบบ
เสริม ลายนกยูงก็สวยนะคะหาลาย
แต่แต่คงไว้ซึ่งในตัวพวกอย่างนี้ของเขาอะนะ
อืม
ใช่
อืม
ตอนนี้เราทำเสื้อโค้ทเสื้อโค้ทแล้วก็เสื้อไอ้แขนออกมาแขนออกแขนบานๆครับสามส่วนบานๆนี่
สามส่วน
อืม
เสื้อโค้ทแล้วก็เราก็จะทำเหมือนเป็นชายออกมา เป็นชายออกมาแล้วก็ ชาย
ถ้าอย่างนี้มันก็เราก็เอาเป็นผ้าฝ้ายอย่างนี้มันจะเป็นไหมไง
ครับ
ตัวหนึ่งหลายตังค์แล้วถ้าเป็นผ้าฝ้ายผ้าพื้นแล้วเอามาใส่อย่างเงี้ยกุลสตรีก็สามารถที่จะซื้อเอาไปใส่ได้อยู่นะ
ครับ
ลดต้นทุน
ใช่ลดต้นทุนก็ตีไปมันก็ตัวไปสักเจ็ดแปดร้อยนะก็น่าจะสู้ได้อยู่แต่ตัว
ครับ
อืม
ละพันกว่าบาทน่าจะได้อยู่
ตอนนี้พี่แกก็ที่กลับไปอะครับที่เพราะว่าเราเชิญเพิ่งเชิญมากลับไปวันที่แปดนะครับยี่สิบแปดตุลากลับไปแกก็จะไปดูผ้าที่เป็นทรงต่างๆ
อืม อืม
แล้วแกจะส่งมาให้ออกให้ออกแบบลวดลาย
เอออย่างนี้มันก็แปลว่าเราจะต้องให้คนในชุมชนสำโรงทาบก็ทำเป็นการ์ตูนออกมาก่อน ว่าถ้าเป็นผ้าฝ้ายแบบนี้ออกมาแล้วก็ทำลายออกมาเงี้ยตัวหนึ่งเท่าไหร่แล้วถ้าคนเขาสนใจเขาสั่งแล้วกลุ่มชาวบ้านเขาถึงจะทำลายตัวนั้นนะออกมาให้เราเหมือนเราสั่งทำแต่ว่าถ้าเราทำมาวางอย่างเงี้ยมันไม่ได้
ครับ
ใช่ไหมมันไม่ได้ถ้าเป็นกุลสตรีมันค่อนข้างที่จะเยอะฉะนั้นคนก็ต้องเห็นเป็นการ์ตูนก่อนว่าเฮ้ยฉันชอบอย่างเงี้ยฉันใส่อย่างเงี้ยได้อย่างเงี้ยแล้วก็ต้นทุนสักประมาณพันห้าน่ะก็น่าจะสู้ได้นะ
ใช่
มันก็กลายเป็นสั่งออเดอร์ให้กับชุมชนได้
ผมผมพยายามให้มันลดตรงนี้แหละครับให้ได้
อืม
เพราะว่าหม้อห้อมมันจะทั่วไปเนาะก็เลยก็เลยมาเปิดตลาดเพื่อแลกเปลี่ยนกับลูกค้าเลย
ได้สิฉันซื้อ
เก็บข้อมูลด้วย
ฉันไปที่สำโรงทาบฉันซื้อตัวละสามพันห้าแต่เขาใส่แค่ตัวหนึ่งนะแต่ถ้าคอเขาจะสี่พันนะไอลายคอเขาน่ะไอแบบถ้าไม่มีสีเขียวสีอะไรนี่แบบสามชั้นนะสี่พันกว่า เลยฉะนั้นได้ใส่เฉพาะพวกอำเภอคนผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
อ่าตัวเนี้ย รุ่นนี้นะครับ เป็นเป็นเป็นไหมผสมนะครับเอ้ยเขาเรียกว่าไหมไหมเทียมนะครับไหมสำเร็จรูปอะครับไม่ใช่ไหมแท้นะครับ
อ่าฮะ
ผมสามารถทำให้ได้ราคาพันหกร้อยเก้าสิบ ครับเพราะว่าผมเพิ่งได้เสื้อมาเดี๋ยวน่าจะ
นั่นแหละน่าจะหาเป็นตัวตุ๊กตาเอามาใส่เนาะอะไรอย่างเงี้ย
เกือบเกือบวันอาทิตย์มาให้ดู ครับ อันนี้อันนี้เป็นเดี๋ยวให้ดูรูปก่อน
บางทีพวกเราแบบโอ้ยจนๆอยากใส่อย่างเงี้ยน่ะไม่มีตังค์
เอาเสื้อมาให้แล้วอยู่ธนาคาร
ใช่
ต้นทุน
สำโรงทาบเขากลุ่มคนที่มีระดับแบบเขาใส่ของงานสวยมาก
คุณอยู่บ้านไหนคุณอยู่บ้านสำโรงทาบไหม
พรุ่งนี้ถ้าถ้าพี่มาดูพี่จะได้เจอเสื้อสามส่วน
ผมนะครับไม่ครับผมอยู่อุบลนะครับ ใช่ผมอยู่อุบล
อะไรนะละอะไร
ผมเป็นคนอุบล
เธอพูดเหมือนคนเป็นคนสำโรงทาบเลยอ่ะ
บัวบัวอะไรของเธอน่ะ ผ้าอะไรของเธอบัวบัวน่ะ
กาบัว
เออนั่นแหละ
พูดคิดพูดคิดว่าเป็นคนสำโรงทาบ
ไม่เลยครับ
ไม่ก็
คนคน
อันนี้อันนี้
นั่นแหละ ไม่แต่เราลงพื้นที่ไงเราลงพื้นที่
อันนี้เป็นสามสามส่วนครับ
อื
ครับ
มอันนี้เรายังไม่ได้ใส่ลายใช่ไหม
ใช่ครับยังไม่ใส่ลายครับเนี่ยครับ
เออเอออย่างนี้น่าจะเด่นเนาะ
เนี่ยครับ
อืม
อันนี้จะไม่ใช่ไหมแท้อันอันนี้ประมาณราคาได้พันหกร้อยเก้าสิบบาท
อืม ที่ตัดออกมาแล้ว
ที่ตัดออกมาแล้ว
อืม
ตอนนี้ส่งไปให้เขาทำลายแล้วครับน่าจะวันสองวันน่าจะมาถึงแต่ว่ามันก็จะล่าช้าไปแล้ว
อ่าฮะ เอาแล้วมันจะได้ไหมล่ะแล้วคนโปรโมทโปรโมทโน่นนี่นั่นได้ไหมล่ะ
เอ่อวันที่ยี่สิบสองยี่สิบสามเราจะไปออกบูธอยู่ที่โคราช
ก็คงเป็นครั้งต่อไป
อ่าอยู่เซ็นทรัล
อืม
เซ็นทรัลโคราชครับเพราะว่ามหาลัยเขาจะดึงดึงออกไปเพิ่งรับข้อมูลมาเลย
อืม ก็เป็นกิจกรรมของมหาลัยด้วยเนาะ
ใช่ครับมันเป็นโครงการของมหาลัยที่ ที่ที่ ยู ทู ที อ่ะจริงๆอ่ะมันหมดแล้วแต่ว่ามันเงินเหลือเขาก็เอาคัดเลือกเอาสี่ตำบลที่มีศักยภาพนะครับเพื่อดันออก
โอเค ขอบคุณแทนชาวสำโรงทาบด้วยนะคะ
ขอบคุณค
ยินดีครับ
ขอบคุณค่ะ
่ะ